ก็เลยสันนิษฐาน
จับด้วยน่ะสองงาน
วันนี้นะคะเราจะมาเก็บยอดต้นทึกนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเจ๊ นี่นะคะ เราก็จะเอาไปลวกกินนะคะกับป่นแบบว่าอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ย
แล้วมาถ่ายรูป
มันจะหวานเนาะใช่ไหม เอาไปลวกแล้วมันจะหวาน
มันหืน
นี่ไงยอดอ่อนๆเนี่ยเก็บเอาสีเออน่ะ มันไม่ใช่มดเจ๊มันเป็นเพียจักจั่น
เจหนึ่ง
ฮะ นี่นะคะก็จะเป็นยอดต้นทึกนะคะ แถวบ้านเราเรียกนะคะ ภาษาอีสาน แต่ไม่รู้ว่าคนภาคกลางจะเรียกว่าอะไรนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเก็บไปลวกค่ะเนี่ยค่ะ ต้นช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ FC ทุกคน ส่วนตรงข้างหน้านี้นะคะ ก็จะคือบ่อขยะนะคะ ไม่ใช่บ่อขยะที่เขาเผาคนนะคะ อันนี้เป็นบ่อขยะแรกนะคะ แต่อีกบ่อขยะหนึ่งก็จะอยู่ตรงที่เขาเผาคนนะคะ คนละหมู่บ้านนะคะ อุ้ยเบื้องผักขี้เหล็กกับงามงามบ่เอาติ
ผักขี้เหล็กกินบ่ได้
ผักขี้เหล็กสารบ่แม่นติ เอาขี้เหล็กสารมันกินได้เด้อล่ะ
กินบ่ได้
เออกินได้แต่ขี้เหล็กขาวเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอุ้ยน้องหมาเยอะมากเลยอะ
กำลังยอดออก
แล้วทำไมไม่เอามีดมา มื้ออื่นเขาเอาจังเอามีดมาฟันเอา มื้ออื่นจะเอามีดมาฟันเอา นี่นะคะ ก็จะเป็นบ่อขยะนะคะ แล้วฝั่งตรงทางทิศตะวันออกตรงเนี้ยก็จะเป็นป่าช้านะคะ เป็นป่าช้าเก่าของหมู่บ้านเราเองนะคะ เวลามีการฌาปนกิจศพก็จะเอามาเผาตรงนี้นะคะ เป็นกองฟอนกองฟืนนะคะ เนี่ย ตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นป่าช้าเก่านะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาเก็บเอาอย่างนี้นะคะ ปวดแบบว่าปวดแขนมากเลยดูสิ โอ้ยต้องมากองอีกเบื้องนี้เพียมาเอายอดทั้งเพีย
หามันตื่นหมด
มันเหนียวเนาะต้นอันนี้ไหม
อุ้ยยอดอวบๆอันน่ะ
นี่นะคะ กว่าจะได้กินแต่ละอย่างนี้แบบว่าทรมานมากเลย โอ้ยแล้วก็ปวดแขน แล้วก็ตรงข้างล่างตรงนั้นก็จะเป็นบึงละหานนานะคะ แบบว่าบรรยากาศตอนเย็นนั้นจะสวยมากดูพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าแต่เราไม่ไปดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะเก็บนะคะ แล้วก็จะเอาไปลวกกินกับป่นปลาเนาะแซ่บนี่ค่ะ ก็จะเด็ดอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็กินได้นะคะ ลองเอาไปลวกกินดูนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าภาษากลางเขาจะเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็กินได้ยอดอันนี้ก็กินได้เอาไปลวกเหมือนกันค่ะ แต่คนเขาที่เขาไม่รู้เขาจะไม่กินนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะเจ๊เนี่ย
ยอดกระทกลก
เออกระทกลก ก็หวานอร่อยเหมือนกันเหมือนยอดผักหวานนะคล้ายๆกันนะคะ เนี่ยค่ะ
ลันเอาปะเนี่ย
ไม่เอา ก็กินข้าวผัดแล้ว ดูต้นนู้นยิ่งสวย ยอดแบบว่าสวย
เด
นี่เนี่ย
อู้ปวดแขนเลยว่ะ
ก็ปวดสิ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ก็จะแบบว่า ก็จะห่างจากบ้านเราน่าจะประมาณเกือบ2 โลได้เนาะเจ๊
ได้
เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นถนนนะคะ ไปปั๊มน้ำมันบางจากแล้วก็ไปออกไปได้หมดนะคะ เนี่ยก็จะไปหมู่บ้านตำบลนะคะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นๆมาฝากค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นบึงละหารนานะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มากับเจ๊สองคนเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย